วันนี้ทางเราจะมาเปิดแฟ้มเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่มีพลังทำลายล้างอันมหาศาล ผู้ที่ปกครองดาวโลก สิ่งมีชีวิตตนเดียวที่สยบทุกสิ่งบนโลกได้ เนื้อหาในแฟ้มเอกสารนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญในแอนิเมชันและนวนิยาย ทางเราขอแนะนำให้คุณผู้ฟังรับชมแอนิเมชันมาก่อน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังมากยิ่งขึ้น ถ้าท่านใดพร้อมแล้วก็เชิญเข้ามากับ Godzilla Earth Godzilla Planet of the Monster หรือ โกจิระไคจูวาคุเซ เป็นแอนิเมชันแนวไซไฟ กำกับโดยคุณโคบุน ชินซูโนะ และคุณฮิโรยุกิ เซชิตะ และเขียนบทโดยคุณเกน อุโรบุชิ อำนวยการสร้างโดยโทโฮแอนิเมชัน เป็นแอนิเมชันที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับศาสนา ความเชื่อ ปรัชญาที่แฝงเอาไว้ ทำให้เรื่องราวมีความลึกพอสมควร ตั้งแต่ที่แอดดูมาถ้าใครที่ไม่ค่อยชอบลายเส้นที่เป็น ทรี ดี อาจจะไม่ชอบเลยก็เป็นไปได้ และยิ่งตัวเอกที่ดูอารมณ์คล้ายกับเอเลนเยเกอร์ จากไททันซีซั่นแรกแล้ว อาจจะทำให้รู้สึกรำคาญตัวละครนี้พอสมควร คุณผู้ฟังสามารถหาชมได้ที่ช่องทาง Netflix ในปี สองพันสามสิบ หลังจากการปรากฏตัวครั้งแรกของไคจูที่เกิดขึ้นทั่วโลก ก็อดซิลล่าได้ปรากฏตัวที่ชายฝั่งตะวันตกของทางสหรัฐ และกลายเป็นไคจูที่ทรงพลังและอันตรายที่สุดอย่างรวดเร็ว ก็อดซิลล่าไม่เพียงแค่ต่อสู้ แต่มันก็ฆ่าไคจูตัวอื่นๆที่ปรากฏตัวออกมา และยังทำลายล้างอารยธรรมของมนุษย์ ในขณะที่มันทำลายล้างทุกอย่าง มันได้พิสูจน์ให้รู้ว่าไม่มีสิ่งใดจัดการหรือโค่นล้มมันได้ แม้แต่อาวุธที่ทันสมัยที่สุด The United Earth ได้รับการสนับสนุนอาวุธจากมนุษย์ต่างดาว Exist และบิลูซาลูโด ทุกฝ่ายพยายามที่จะจัดการกับสิ่งมีชีวิตตัวนี้อย่างสุดความสามารถ หลังจากการพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ ทาง United Earth ได้หันไปใช้แผนสุดท้าย โดยการอพยพผู้ลี้ภัยที่ได้รับการคัดเลือก หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ขึ้นเรือโอราทิโอและอารัตลัม เพื่อค้นหาที่อยู่อาศัยใหม่ ในเหตุการณ์ก่อนที่ยานอารัตลัมจะขึ้นบินได้นั้น ก็อดซิลล่าได้ปรากฏตัวขึ้นและทำลายยานลำอื่นที่อยู่บริเวณนั้น ทำให้อารัตลัมบินหนีออกมาได้ หลังจากผ่านมา ยี่สิบ ปี การเดินทางในอวกาศ ขณะที่เส้นทางไปยังดาวทัวอีถูกพบว่าไม่มีที่อยู่อาศัย และเนื่องจากมีปัญหาที่เกิดขึ้นมากมาย คณะกรรมการกลางของอารัตลัมจึงลงมติให้ยานกลับไปยังโลก ฮารุโอะ ซาคากิ ผู้ที่เคียดแค้นในตัวของก็อดซิลล่า ที่เป็นสาเหตุทำให้พ่อแม่เขาตายเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็ก ได้มีการเสนอแผนการกำจัดก็อดซิลล่า และยึดครองโลกกลับมาเป็นของมนุษย์อีกครั้ง จากนั้นได้มีการอนุมัติแผนการ ฮารุโอะได้นำกองกำลังไปสำรวจและตามหาก็อดซิลล่า แต่เมื่อกองกำลังมาถึงโลก พวกเขาจึงได้รู้ว่าเวลาของโลกนั้นผ่านไปนานถึง สองหมื่น ปีแล้ว นับตั้งแต่พวกเขาอพยพออกจากโลก พืชและสัตว์บนดาวเคราะห์ดวงนี้ได้กลายพันธุ์อย่างสมบูรณ์ในช่วงที่พวกเขาสำรวจ ถูกสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่าสวัมเข้าจู่โจม กองกำลังยูไนเต็ดเอิร์ธก็ดำเนินการตามแผนของฮารุโอะและทำลายสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ที่เข้ามาจู่โจมพวกเขาทั้งหมด ในช่วงเวลานั้นเอง ก็อดซิลล่าได้ปรากฏตัวขึ้นมา และเข้าทำลายกองกำลังยูไนเต็ดเอิร์ธ ในช่วงเวลานั้นฮารุโอะได้คิดแผนการ และสามารถจัดการระเบิดก็อดซิลล่าลงได้ แต่แล้วสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง มีก็อดซิลล่าอีกตัวปรากฏตัวออกมา ในส่วนเสริมนี้ก็อดซิลล่าที่พวกฮารุโอะจัดการได้นั้น ถูกเรียกว่าก็อดซิลล่าฟิเลียสที่มีขนาดน้อยกว่าก็อดซิลล่าเอิร์ธ หลังจากที่จัดการกับฟิเลียสแล้วก็อดซิลล่าเอิร์ธที่มีความสูงจากเดิม ได้ตื่นขึ้นและกวาดล้างกองกำลังยูไนเต็ดเอิร์ธที่อยู่บริเวณนั้น ทหารที่รอดชีวิตเพียงไม่กี่คนถูกชนเผ่าจับตัวไว้ พวกเขานั้นคือกลุ่มลูกหลานมนุษย์ที่หลงเหลืออยู่บนโลก และได้รับการปกป้องจากมอธาทหารของบิลูซารูโด ได้รู้ว่าชนเผ่าสร้างอาวุธของพวกเขามาจากนาโนเมทัล ซึ่งเป็นสารโลหะอิสระที่ใช้สร้างเมกากอดซิลล่า และแผนการของพวกเขาจึงได้เริ่มขึ้นหลังจากนั้น Godzilla City on the Edge of Battle โกจิระ เคนเซน คิโด โซโชคุ โทชิ พวกฮารุโอะและบิลูซารูโดเดินทางไปยังแหล่งที่มาของโลหะ ที่ไซต์เดิมของโรงงานพัฒนาเมกากอดซิลล่า ที่นั่นเองพวกเขาได้ค้นพบว่าซากของเมกากอดซิลล่าที่เหลือแต่ส่วนหัว ได้สร้างโรงงานทั้งหมดขึ้นมาใหม่จากนาโนเมทัล โดยใช้นาโนเมทัลจากตัวมันเอง ฮารุโอะและการูเตรียมเมกากอดซิลล่าซิตี้เพื่อล่อกอดซิลล่าเข้ามาและโจมตีมัน ฮารุโอะ ยูโกะ ทานิ และเบลูได้ใช้ชุดอุปกรณ์เสริมพลังที่อัปเกรดแล้วเรียกว่าวัลเจอร์ เพื่อล่อกอดซิลล่ามายังเมกากอดซิลล่าซิตี้ที่พวกเขานั้นเตรียมนาโนเมทัลสำหรับจัดการกับกอดซิลล่าเอาไว้ กอดซิลล่าเอิร์ธติดกับพวกของฮารุโอะที่ล่อมันมาที่เมืองได้ เมกากอดซิลล่าได้จู่โจมกอดซิลล่าเอิร์ธอย่างหนัก และเพื่อให้กอดซิลล่าระเบิดตัวมันเองเหมือนที่พวกฮารุโอะทำกับฟิเลียส ในช่วงเวลานั้นฮารุโอะที่รู้สึกได้ถึงความอันตรายของนาโนเมทัล จิตใจที่สับสนที่จะฆ่ากอดซิลล่าหรือจะหยุดแผนการของเมกากอดซิลล่าซิตี้ที่กำลังจะแพร่กระจายนาโนเมทัลไปทั่วโลกอย่างไร้การควบคุม ฮารุโอะได้ตัดสินใจหยุดยั้งเมกากอดซิลล่าซิตี้ทำให้กอดซิลล่าได้รับการปลดปล่อยและทำลายเมืองแห่งนี้อย่างย่อยยับด้วย Atomic Breath Godzilla The Planet Eater โกจิระโฮชิโอคุโมโนะ เมฟิสแห่งเอ็กซิสเริ่มพิธีกรรมให้กับสมาชิกที่รอดชีวิตของ United Earth สำหรับการต่อต้านนาโนเมทัล อันที่จริงแล้วเป็นการบูชายัญ เพื่ออัญเชิญเทพเจ้าของเอ็กซิส นั่นก็คือกิโดรา แผนการของเมฟิสประสบความสำเร็จที่สามารถเรียกสิ่งมีชีวิตนอกมิติที่โผล่ออกมาจากเอกฐานในชั้นบรรยากาศ มันได้ฆ่าทุกคนบนเรือและทำลายอารัตลำ จากนั้นกิโดราก็มุ่งตรงไปที่โลกเพื่อจัดการกับก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าพบว่าตัวมันไม่สามารถต่อสู้กลับได้ เนื่องจากศัตรูของมันนั้นไม่สามารถสัมผัสหรือแตะต้องได้เลย มันเลยถูกกิโดราเข้าโจมตีอยู่ฝ่ายเดียว ฮารุโอะได้รู้ว่าเมื่อกิโดรากำจัดก็อดซิลล่าลงแล้ว มันจะเริ่มกลืนกินโลกใบนี้ เมฟิสใช้กระแสจิตเพื่อบังคับให้ฮารุโอะยอมจำนนต่อกิโดรา แต่มาตินและไมนา นักบวชหญิงแห่งชนเผ่าเรียกร้องให้มอธท่าเข้าแทรกแซงและช่วยฮารุโอะ ฮารุโอะสามารถทำลายหินพิธีกรรมในดวงตาของเมฟิสที่เขาใช้นำทางกิโดรา จากนั้นสิ่งมีชีวิตดังกล่าวก็อยู่ภายใต้กฎฟิสิกส์ของมิตินี้ ก็อดซิลล่าที่สามารถสัมผัสถึงกิโดราได้แล้วจึงเริ่มการโจมตีสวนกลับ ทำให้กิโดรากลับไปสู่มิติของมัน จากนั้นเมฟิสก็ได้ตายลง หลายเดือนต่อมา ฮารุโอะได้ข้อสรุปว่า ตราบเท่าที่มีความกระหายในการล้างแค้นและความปรารถนาของมนุษยชาติที่ต้องการจะล้มก็อดซิลล่ายังคงอยู่ วัฏจักรของความเคียดแค้นนี้ก็จะนำพาทุกชีวิตสู่การสูญพันธุ์ และมันก็จะยังเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ฮารุโอะได้พายูโกะที่ถูกนาโนเมทัลกลืนกินร่างกายขึ้นขับวอลเจอร์พุ่งไปใส่ก็อดซิลล่า จากนั้นมนุษย์ที่รอดชีวิตก็อยู่ร่วมกับชนเผ่าและสามารถอยู่ร่วมกับก็อดซิลล่าได้ ดีไซน์ของ Godzilla Furious การปรากฏตัวครั้งแรกมีรูปลักษณ์เหมือน Godzilla Earth และถ้าดูแบบเผินๆจะคล้ายกับ Godzilla Monsterverse มีขนาดตัวที่ดูใหญ่ มีมวลกล้ามเนื้อที่เห็นได้ชัด ส่วนหัวที่คล้ายกับจระเข้ แผ่นหลังที่คล้ายกับใบเมเปิล ผิวยังคล้ายเปลือกไม้โดยรวมแล้ว Godzilla Furious มีลักษณะเหมือน Godzilla Earth สิ่งที่ทำให้มันแยกทั้งสองตัวออก ก็คือขนาดมันที่เล็กกว่า ต้นกำเนิดของ Godzilla Furious เป็นสายพันธุ์แยกของ Godzilla ที่เกิดจากเซลล์ที่แยกตัวออกมาจาก Godzilla Earth เหมือนกับเซอร์วัม แต่ตัวมันต่างจากเซอร์วัมตรงที่ตัวมันคล้ายกับ Godzilla Earth ในส่วนของจุดอ่อน โล่ป้องกันของ Godzilla Furious ผลิตโดยออร์แกนที่อยู่ตรงบริเวณแผ่นหลังของมัน ถ้าบริเวณนั้นถูกทำลาย โล่ของมันจะหายไป และจะสามารถกลับมาใช้ใหม่ได้ก็ต่อเมื่อส่วนนั้นของมันก็กลับมาเหมือนเดิม United Earth ทำลาย Godzilla Furious ด้วยการใส่ อี เอ็ม พี เข้าไปในร่างกายของมัน ในขณะที่โล่ถูกทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ อี เอ็ม พี ทำให้พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าสร้างความเสียหายภายในจนกระทั่งตัวมันระเบิด ในการพัฒนา Godzilla Earth หัวข้อคือต้นไม้หรือพืชเป็นหนึ่งในองค์ประกอบหลักของแอนิเมชันเรื่องนี้ โดยให้โจทย์ว่าต้นไม้เป็นจุดสูงสุดของการวิวัฒนาการของชีวิต ข้อมูลจากคุณโคบุนชินซุโนะมีการอธิบายว่าต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดและมีอยู่เกือบทุกที่บนโลก และมันยังมีอายุที่ยืนยาวได้หลายพันปี โดยพื้นฐานแล้วต้องการแค่แสง น้ำ และพื้นที่เท่านั้น โดยโครงสร้างของต้นไม้ยังแข็งแรงมากๆอีกด้วย มันยังมีมวลและน้ำหนักที่มากตามขนาดของต้นไม้ เราต่อยอดจากแนวคิดที่ว่าหากพืชมีวิวัฒนาการจนถึงจุดสูงสุด โครงสร้างของเซลล์อาจจะมีองค์ประกอบที่เป็นโลหะ และถ้าร่างกายทั้งหมดเป็นเครื่องกำเนิดพลังงาน คุณชิซุโนะอธิบายอีกว่า ผมได้ยินมาว่าที่จุดสูงสุดของวิวัฒนาการของโลกก็คือพืช และในโลกของสัตว์ประหลาดนี้ ผมคิดว่าก็อดซิลล่าจะเป็นเหมือนต้นไม้โลกที่มีขนาดใหญ่และเป็นศูนย์กลางของสภาพแวดล้อมที่เป็นเอกลักษณ์ Godzilla Earth ยังได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากรูปปั้นคองโกริคิชิ องค์ประกอบที่มีกล้ามเนื้อบนตัวของก็อดซิลล่านั้น หมายถึงการแสดงถึงพลังและความยิ่งใหญ่ของต้นไม้ ในฐานะรูปแบบสิ่งมีชีวิตบนจุดสูงสุดของโลก เปรียบดั่งรูปลักษณ์ที่เหมือนดั่งเทพเจ้า ดีไซน์ของ Godzilla Earth รูปร่างลักษณะทั้งหมดจะเหมือนกับที่อธิบายของ Godzilla Furious ต่างแค่ขนาดตัวของมันที่ดูใหญ่มาก ต้นกำเนิดของ Godzilla Earth มีความพิเศษตรงที่มันมีต้นกำเนิดมาจากพืชมากกว่าสัตว์ กล่าวกันว่ามันเป็นผลลัพธ์สุดท้ายของการถูกคัดเลือกโดยธรรมชาติ และมีชีวิตรอดมาถึง สองหมื่น ปี ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และทรงพลังที่สุดในโลก Godzilla มีวิวัฒนาการมาจากพืชที่ผสมผสานลักษณะของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ผ่านกระบวนการถ่ายโอนยีน ทำให้มันมีความทนทานที่สูง สามารถทนความร้อนได้ดี สามารถซ่อนตัวจากการตรวจจับได้ Godzilla ถูกค้นพบครั้งแรกในปี สองพันสามสิบ โดยคุณเคียวเฮยามาเนะ เมื่อเขาเดินทางไปที่เกาะโอโดะเพื่อสำรวจซากของโคโมเอบัสที่เกยฝั่ง Godzilla Earth สามารถสร้างประจุแม่เหล็กไฟฟ้าที่ทรงพลังจากตัวของมัน และในส่วนของครีบหลังโดยเซลล์ของมันทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กไฟฟ้า สิ่งนี้ยังสามารถปิดการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รอบๆตัว Godzilla ได้ และยังเป็นสนามพลังที่คอยปกป้องมันจากความเสียหาย โดยเซอร์แวมและ Godzilla Furious มีความสามารถนี้ หรือคล้ายกับ Godzilla Earth แต่จะมีเพียงแค่กิโดราเท่านั้นที่สามารถผ่านโลกของ Godzilla ได้ เนื่องจากมันนั้นไม่ได้อยู่ภายใต้กฎแห่งความเป็นจริงของมิตินี้ Godzilla Earth สามารถยิงลำแสงอานุภาพที่มีประจุไฟฟ้า โดยการเร่งพลังงานให้สูงขึ้น โดยเรียกว่า Atomic Breath มันสามารถเจาะเกราะหรือหนังของไคจูตัวอื่นๆ ลำแสงนี้มีพลังทำลายล้างสูงที่สามารถฆ่าไคจูได้ หรือจะเป็นการทำลายเมืองทั้งเมืองลงได้อย่างง่าย Godzilla Earth ยิงลำแสงนี้จากบริเวณตรงด้านหน้าของปากมัน แต่จะไม่ได้ปล่อยออกมาจากตรงช่องปาก โดยมันมาจากแม่เหล็กไฟฟ้าของมันที่สร้างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีพลังทำลายล้างสูง เมื่อยิงออกมาสามารถทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ห่างออกไปได้ไกลมากกว่า สามร้อย กิโลเมตร โดยมีการอธิบายว่าลำแสงนี้มีพลังมากพอที่จะผ่านชั้นบรรยากาศของโลก และทำลายยานที่โคจรอยู่รอบโลก ความสามารถใหม่ที่ Godzilla Earth ได้รับจากการที่มันเติบโตขึ้นนานกว่า สองหมื่น ปี นั่นก็คือการที่มันสามารถปล่อยเสียงคำรามออกมาในระดับเสียงที่สูงมาก อธิบายพอเป็นหลักการได้ก็คือ ปรากฏการณ์เรโซแนนซ์ที่เกิดขึ้นจากการสร้างกรวยคลื่นกระแทกขนาดใหญ่ของอากาศที่สั่นสะเทือน ซึ่งสามารถบดขยี้และทำลายเป้าหมายได้ ก็อดซิลล่าสามารถสร้างคลื่นพลาสมาอันทรงพลังที่รู้จักกันในชื่อพลาสมาคัตเตอร์ โดยการเหวี่ยงหางของมันด้วยความเร็วเหนือเสียง สามถึงสี่ มัค ทำให้เกิดคลื่นกระแทกที่เกิดจากการโจมตี ที่มีพลังทำลายล้างสูง ระยะของท่านี้อยู่ที่ หกร้อย เมตร คือเนื้อเยื่อบนร่างกายของก็อดซิลล่าที่ผสมเข้ากับเส้นใยเนื้อโลหะที่สามารถรองรับน้ำหนักอันมหาศาลของตัวมันได้ แม้จะไม่มีโครงกระดูก โดยโครงสร้าง multi-layer foam ของผิวหนังชั้นนอกของก็อดซิลล่าช่วยให้มันทนความร้อนได้ดีเยี่ยม เซลล์ของก็อดซิลล่ามีคุณสมบัติในการสร้างใหม่และการแพร่พันธุ์ที่น่าทึ่ง ทำให้มันสามารถกำเนิดสายพันธุ์ใหม่ที่มี ดี เอ็น เอ ของก็อดซิลล่า การขยายพันธุ์ซ้ำๆหลายครั้งของเซลล์มันในช่วงเวลา สองหมื่น ปี ในส่วนของจุดอ่อน เช่นเดียวกับ Godzilla Furious พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าของ Godzilla Earth ถูกสร้างขึ้นจากแผ่นหลังของมัน และหากมันถูกทำลาย ตัวมันจะไม่สามารถใช้โล่ได้จนกว่าพวกมันจะงอกใหม่ โดยปกติแล้ว ก็อดซิลล่านั้นจะเหนือกว่ากิโดราในการต่อสู้ส่วนใหญ่ แต่เนื่องจากกิโดราในตอนนั้นมันอยู่เหนือกฎมิตินี้ มันจึงไม่ถูกโจมตีและเข้าจัดการกับก็อดซิลล่าได้ ในส่วนของ concept art มีการออกแบบพื้นที่ที่เปลี่ยนแปลงไปหลังจาก สองหมื่น ปี ต้นไม้ที่มีลักษณะเป็นหนามแหลม โดยในภาพมีการเขียนระบุด้านล่างว่าเป็นก็อดซิลล่าประเภทนก การออกแบบของพวกเซอร์แวมจะคล้ายในแอนิเมชันทั้งหมด ในส่วนของก็อดซิลล่าจะมีลักษณะโดยรวมเหมือนในแอนิเมชัน ต่างแค่หน้าตาจะแตกต่างกันเล็กน้อยในช่วงการออกแบบช่วงแรกๆ ส่วนต่อมาจะเป็นของพวกเครื่องจักรที่ใช้ต่อสู้กับก็อดซิลล่าในช่วงแรกๆของเรื่อง มีอาวุธลักษณะคล้ายหุ่นอะไรสักอย่างในกันดั้ม ในการออกแบบเมกากอดซิลล่าในภาคนี้ ถ้าในแอนิเมชันเราจะเห็นหัวของมัน แต่ในการออกแบบมีลักษณะโดยรวมคล้ายกับก็อดซิลล่ายกเว้นหัวที่ดูแปลกหรือแปลกมากๆ ในส่วนของวอลเจอร์ลักษณะดีไซน์จะเหมือนในแอนิเมชัน โดยรวมหุ่นดูสวยดี โดยเฉพาะฉากที่มันบิน ทำให้มันออกมาดูเท่มาก กิโดล่าที่ออกมาจากการวาดจะเห็นว่ามันมีหลายตา ดูไปดูมาคล้ายกับเทพเจ้ามังกร ในแอนิเมชันจะทำให้เราไม่ได้เห็นตัวเต็มๆของมัน แต่ในการออกแบบมีร่างของมันที่มีลักษณะแปลกพอสมควร ในความคิดของแอดแล้ว คอมันเหมือนสาหร่ายหางกระรอกมาก และนี่ก็คือแฟ้มของ Godzilla Earth คลิปต่อไปเราจะพาไปเปิดแฟ้มในส่วนของ Godzilla Singular Point คุณผู้ชมสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ทางใต้คอมเมนต์หรือจะเป็นลิงก์ Facebook ที่ทางช่องเราสร้างไว้ เพื่อให้แฟ้มมอนสเตอร์มีความละเอียดมากยิ่งขึ้น โปรดช่วยกดถูกใจ กดปุ่ม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน คุณผู้ชมสามารถกด Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนให้กับแอดมิน มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ พวกเรา The Owl File จะนำเรื่องราวใหม่ๆ มาให้คุณผู้ชมอีกนะครับ